ต่อไป จะเล่าถึงเรื่องปาฏิหาริย์หลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อกวยกันบ้างครับ พิธีจตุรพิธพรชัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถือว่าเป็นพิธีใหญ่มีการสร้างเหรียญเกจิอาจารย์ชื่อดังถึงเก้าองค์และมีการสร้างพระผงอีกหลายพิมพ์ หลวงปู่โต๊ะถ้าเจอพระเก่งและท่านไม่เคยรู้จักท่านจะมีความสนใจในพระองค์นั้นๆมากเช่นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ในพิธีการปลุกเสกในครั้งนั้นหลวงปู่โต๊ะท่านสนใจในตัวองค์หลวงพ่อกวยเมื่อเจอหลวงพ่อกวยครั้งแรกที่พิธีจตุรพิธพรชัย เมื่อเริ่มพิธีพุทธาภิเษกในตอนเย็นไปถึงช่วงกลางคืนคืนนั้นพอดีมีฝนตกลงมา แมงเม่าก็บินเข้ามาเล่นไฟในโบสถ์สร้างความรำคาญให้ผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก พอช่วงพักหลวงปู่โต๊ะท่านได้ถามคนปรนนิบัติอยู่ใกล้ๆว่า หลวงปู่ท่านก็ชี้ไปที่หลวงพ่อกวย พระครูองค์นั้นอยู่วัดไหน คนนั้นจึงบอกกับหลวงปู่โต๊ะว่าอ๋อ หลวงพ่อองค์นั้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยอยู่วัดบ้านแคขอรับ แล้วหลวงปู่ถามทำไมหรือขอรับ หลวงปู่ท่านก็ตอบว่า พระครูองค์นั้นอาคมแก่กล้าเหลือเกินเธอดูสิแมงเม่ายังไม่กล้าบินเข้ามาใกล้ เมื่อสังเกตดูก็เห็นว่าจริงแมลงเม่าบินห่างจากหลวงพ่อกวยแม้แต่สายสิญจน์มันยังไม่กล้าบินข้ามไปหาท่าน หลวงปู่โต๊ะบอกชายคนนั้นว่า ถ้าถึงช่วงพักอีกรอบเธอช่วยไปบอกให้ท่านมาหาฉันหน่อยนะ เมื่อถึงเวลาพักชายคนนั้นจึงรีบไปบอกหลวงพ่อกวยว่าหลวงปู่โต๊ะท่านอยากพบหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยเดินลงจากอาสนะเข้ามายกมือไหว้อย่างนอบน้อมแล้วพูดกับหลวงปู่โต๊ะว่า หลวงพ่อมีอะไรให้กระผมรับใช้หรือขอรับ เปล่าไม่มีอะไรให้รับใช้ดอกเพียงแต่เห็นท่านอาคมแก่กล้าเหลือเกินแม้แมลงเม่ายังเข้ามาไม่ได้เลยฉันเลยอยากเห็นไกลๆ หลวงพ่อกวยก็พูดยิ้มยิ้มว่า ขอบพระคุณขอรับสำหรับคำชมแต่กระผมก็ทำได้แค่กันได้สัตว์มีปีกแต่หลวงพ่อเล่นสัตว์ไม่มีปีกยังต้องย้ายรัง ทำเอาเหล่ากรรมการวัดคนอื่นๆที่ได้ยินก็งุนงงเพราะหลวงพ่อกวยการแมลงเม่านั้นก็เห็นอยู่แต่คำพูดของหลวงพ่อกวยยังงงๆกันอยู่จนมาได้คำตอบในวันรุ่งขึ้นเมื่อเหล่ากรรมการวัดช่วยกันเก็บของทำความสะอาดก็ไปเจอรังจอมปลวกดูท่าน่าจะมีอยู่นานแล้วคะเนว่าน่าจะอยู่ใต้ฐานที่หลวงปู่โต๊ะนั่ง แต่บัดนี้แม้แต่ปลวกสักตัวก็ไม่มีให้เห็นแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะสนใจแต่หลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยท่านก็สนใจในหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันและแสดงถึงญาณหยั่งรู้ของทั้งสององค์